วันนี้จะพาเจนนี่มาดูรถมาซื้อรถให้พ่อ
ค่ะ
สองล้าน
โหรถอะไรสองล้าน รถแทรกเตอร์เหรอพ่อจะเอาไปทำนาเหรอ
รถสองล้านมันมีมือสองอยู่สองร้าน
อ๋อมีจะเข้าใจเปล่า
ได้ไหม
อ๋อรถ
สองล้าน
สองห้านสอง
เออ
สอง
ห้าน
สองล้าน
ล้านสองเออ
สองล้านนึกว่ารถซื้อรถสองล้าน
ไม่
ไอ้สองล้านเลยนะ
มันมีมือสองไงราคาอยู่นี่แค่สองล้านที่เราจะต้องไปดูและเลือกซื้อให้
อ๋อ รถสองล้านสองห้านเขาขายมาสองห้านห้านหนึ่งบ่มีแล้วมาซื้ออีกห้านหนึ่งเนี่ยบอก
เออ
เออใช่เราต้องดูเลือกดูเวลาเรือรถเราต้องดูสองล้านเพื่อเปรียบเทียบ
นึกว่าจะซื้อรถแทรกเตอร์สองล้านบาท
เออ
ว่าร้านไหนร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาดู
รถคันเก่าพ่อนะพ่อขับอยู่กี่ปีแล้วนะ
โหก็หลายเลยเนาะ
หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีแล้ว
สีดำน่ะสีดำตั้งแต่จำได้ว่าตั้งแต่หนูมาหาพ่อใหม่
แม่นครับแล้วนะพอนี่ก็
ๆพ่อไปรับที่ดอนตาลขับนั่งมอเตอร์ไซค์มากับประตูนนั่งมอเตอร์ไซค์พ่อเป็นคนขับ
เออ เออ เออ
มาสามคนเนาะ
เออ
จำได้ว่าเนี่ยคือรถรถ
คัน
รถคัน
คันเนี้ยแหละ
นี้ละอีเนาะเออ
นี้เหรอ
รถคันสีดำเนี่ยแหละ
คันนี้ละ
วันนี้ม็อกถือโอกาสเล่าเรื่องที่ไปซื้อรถให้พ่อเจนนี่ฟังแล้วกันนะคะเพราะว่าบรรยากาศที่ร้านไปซื้อมันอยู่ติดริมถนนเพราะฉะนั้นเสียงรบกวนก็เลยดังมากนะคะและคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการซื้อรถก็จะเป็นม็อกมากกว่าก็เลยถือโอกาสเล่าให้ฟังค่ะหลังจากที่พาเจนนี่แล้วก็พ่อไปดูรถสองล้านมาแล้วค่ะก็เลยตัดสินใจเอาร้านนี้นะคะเพราะว่ามีรถหลายคันให้เลือกแล้วก็ดูยังมีสภาพใหม่อยู่และเป็นในรูปแบบของบริษัทนะคะอยู่ริมถนนอำเภอเลิงนกทานะคะจังหวัดยโสธรค่ะคือให้พ่อของเจนนี่มาเลือกดูรถเองเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่ารถคันที่เขาจะขับเขาชอบและอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเขาก็น่าจะพอดูเครื่องออกว่าโอเคไหมสภาพเป็นแบบนี้เสียงรถเป็นแบบนี้นะคะก็เลยให้เขาลองเลือกดูว่าชอบคันไหนยังไงนะคะร้านนี้เป็นร้านที่ขายรถมือสองโดยเฉพาะค่ะทั้งร้านเลยนะคะเป็นรถมือสองซึ่งมีหลายราคาแล้วก็มีหลายรุ่นนะคะแต่ละปีจะราคาแตกต่างกันมีตั้งแต่ สองหมื่น กว่าจนถึง สามหมื่น นะคะส่วนใหญ่จะรุ่นใหม่หน่อยก็จะ สามหมื่น ขึ้น สามหมื่น อัพไปนะคะรถที่เราจะนำไปใช้ก็จะใช้อยู่ที่บ้านน้องแซงนะคะอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะคะซึ่งขับไปนามากกว่าไม่ได้ขับไปไหนไกลๆนะคะก็เลยใช้รถมือสองไปดีกว่าซึ่งมันก็จะประหยัดงบแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะคะเพราะว่าคนต่างจังหวัดนะคะก็มีรถใช้งานขับไปไร่ไปนาก็เลยใช้รถที่แบบธรรมดาจะดีกว่าก่อนที่เราจะซื้อรถเนี่ยจริงๆก็จะมีการตั้งงบไว้อยู่ในใจอยู่แล้วว่าอยากจะซื้อคันละประมาณราคาเท่าไหร่อย่างเช่นว่าประมาณ สามหมื่น สามหมื่น กว่าๆเนี่ยจะได้รถคันที่ดีแล้วก็ใหม่หน่อยนะคะแล้วก็เงินในการซื้อครั้งนี้ก็เป็นเงินของคุณพ่อของเจนนี่เองนะคะซึ่งเราก็สนับสนุนเพราะว่ารถคันเก่าก็ใช้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมจนแบบว่าไม่รู้จะซ่อมมันยังไงแล้วนะคะก็เลยว่าตัดสินใจเออซื้อใหม่กันดีกว่า อืม
พ่อบอกว่า พ่อบอกว่าหนูจ่าย แต่เขารู้ไหมว่าเป็นเงินเขาเนี่ย
ดีใจไหม ดีใจ
ได้เปลี่ยนรถใหม่แล้ว อันนี้ปีปีสองพันยี่สิบสาม
ปีหกหกสามปีรถสามปี
อันนี้อันนี้มันจะใหม่ มันจะปีมันจะ
รู้เปล่านี่คันเท่าไหร่
นั่นเหรอ
เจนนี่รู้เปล่าว่าคันเท่าไหร่
ให้พ่อทายให้พ่อทาย
ให้พ่อทาย
ว่าคันละเท่าไหร่
คันเท่าไหร่นี่
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า
กว่าเท่าไหร่
กว่าเท่าไหร่
กว่าไม่รู้กว่า
รู้ได้ไงว่าจะสามหมื่นรู้ว่ามันสามหมื่นกว่าทำไมจะทายแต่
เขาซื้อ
มันสองหมื่นหาก็ได้
อ๋อ
อาจจะสองหมื่นหาก็ได้พ่อทายว่าสามหมื่นสี่ เจนนี่
สูงกว่านั้นนิดนึง แล้วทำไมอันนี้มันหมุนได้
หลังจากที่ดูเครื่องดูรถตรวจสอบกันเป็นอย่างดีเป็นที่พอใจแล้วนะคะก็เลยตัดสินใจเอาคันนี้แหละแล้วก็ตกลงราคาเรียบร้อยแล้วก็จะจ่ายกันเป็นเงินสดไปเลยตกลงราคากันแล้วคันนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะรถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะและทางร้านเขาก็จะรวมทั้งค่าโอนค่าต่อภาษีแล้วก็ค่าประกันให้เราด้วยนะเราสามารถจ่ายเงินในวันนั้นแล้วก็ขับรถกลับบ้านได้ในทันทีแต่ระหว่าง กว่าที่เขาจะดำเนินการเรื่องเอกสารก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรก็เลยให้เรานั้นไปทานอาหารกันก่อนนะคะนี่ก็เรียบร้อยแล้วก็ไม่ค่อยมาเอารถทีหลัง เราก็เลยต้องมาทานอาหารกันก่อน <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ตรงข้ามร้านนั่นแหละค่ะก็เป็นร้านขึ้นชื่อของที่นี่เหมือนกันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยจั๊บนะคะมีมีให้ทานหมดนะคะอร่อยนะคะก็ สองพ่อลูกนะคะก็นานๆทีได้มาเจอกันก็ถือโอกาสมาทานอาหาร ด้วยกันไปด้วยนะคะต้องบอกว่าพ่อจ่อยนะคะซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของเจนนี่ซึ่งเป็นคนไทยนะคะแม่ของเจนนี่เป็นคนลาวนะคะ ไม่ได้เจอกันตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วก็มาเจอกันบ้างตอนที่มาข้ามฝั่งโขงมางานบุญนะคะแต่ได้มาเจอกันแบบจริงจังก็ตอนที่เจนนี่มาเรียนปริญญาตรีต่อที่กรุงเทพนะคะหลังจากที่เขาอายุสิบแปดปีไปแล้วนะคะมีโอกาสโทรศัพท์คุยกันบ้างบ่อยๆเนี่ยก็เลยทำให้เจนนี่คุ้นเคยและเข้ากับพ่อได้เป็นอย่างดีที่สำคัญเจนนี่เป็นเด็กน่ารักกตัญญูรู้คุณด้วยค่ะ และวันนี้มักก็ขอจบคลิปด้วยภาพน่ารักของลูกสาวลาวกับพ่อคนไทยไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ